โรงเรียนบ้านวังอ้ายคง ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เครือข่ายโรงเรียนทุ่งดอกกระเจียว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านวังอ้ายคง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2517 โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 197 คน แยกเป็นระดับชั้นอนุบาล 46 คน ประถมศึกษา 102 คน และมัธยมศึกษาตอนต้น 57 คน มีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการทั้งหมด 16 ห้อง โดยโรงเรียนบ้านวังอ้ายคง มีการแบ่งพื้นที่การใช้งานเป็นสัดส่วน ดังนี้ 1. อาคารเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 1 หลัง 2. อาคารเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นอนุบาล 3 1 หลัง 3. อาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 1 หลัง 4. อาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1 หลัง 5. อาคารเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 1 หลัง 6. หอประชุมอเนกประสงค์และโรงอาหาร 1 หลัง 7. โรงเรือนเกษตร 1 หลัง 8. ลานกีฬาอเนกประสงค์ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านวังอ้ายคง มีระบบการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการจารุวรรณมูทิพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังอ้ายคง โรงเรียนบ้านวังอ้ายคง ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น เรียนดีมีความสุข เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา มีห้องเรียนที่มีอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีเพียงพอ สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ครูมีเทคนิคการสอนที่ดีสามารถจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ครูจะลงไปเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% มีกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนรู้ตามความถนัดและความชอบ การจัดสภาพแวดล้อม ทำความสะอาดตัดหญ้า ตกแต่งกิ่งไม้ให้สวยงาม มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด และปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิดและไฟส่องสว่างรอบบริเวณโรงเรียน มีการสำรวจปรับปรุงซ่อมอาคารสถานที่ น้ำดื่มน้ำใช้อุปกรณ์เครื่องเล่น เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อนักเรียนได้ มีแผนเฝ้าระวังให้ความรู้การรับมือและการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ การป้องกันภัยจากสิ่งเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า มีครูตำรวจแดให้ความรู้และการป้องกันภัยจากสิ่งเสพติด รวมถึงการป้องกันภัยจากการพนันออนไลน์ ตามโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน มีมาตรการป้องกันและควบคุมไม่ให้มียาเสพติด สารเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าสมุนไพรควบคุม กัญชา มีมาตรการป้องกันและควบคุมไม่ให้มีการพกอาวุธมาโรงเรียน การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 มีการศึกษาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการศึกษาและปฏิบัติตามระเบียบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการนิเทศภายในโรงเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง มีแผนการบริหารจัดการดังนี้ 1. แผนการบริหารจัดการด้านบุคลากร ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. แผนการบริหารจัดการด้านงบประมาณ 3. แผนการบริหารจัดการด้านวิชาการ มีการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนเพื่อส่งเสริมการพัฒนาทางวิชาการและวัฒนธรรม การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับศิษย์เก่า การประชุมผู้ปกครองผู้เรียน การปฏิบัติงานร่วมกับชุมชน มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นกับวิทยาลัยการอาชีพบำเหน็จณรงค์ การพัฒนาชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นที่แต่ละคนให้ความสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดการสืบแสวงหาความรู้และพัฒนาการทำงาน โรงเรียนมีการส่งเสริมการพัฒนาทักษะอาชีพอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้โมเดลการพัฒนาทักษะอาชีพ วังคงทีมโมเดล และมีกิจกรรมที่เห็นผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้คือการจัดการเรียนรู้รายวิชาเพิ่มเติม วิชาเมลอน รายวิชาอะโวคาโด กิจกรรมร้านกาแฟ Break and Drink การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ มีกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักชาติศาสน์กษัตริย์ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้นักเรียนมีความรักและภูมิใจ เห็นความสำคัญของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้และมีทักษะชีวิตผ่านกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมชุมชนและท้องถิ่น ตามความสนใจในลักษณะอาสาสมัคร เพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบความดีงาม ความเสียสละต่อสังคมและการมีจิตสาธารณะ มีการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมือง การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม มีการจัดการเรียนรู้แบบเรียนรวม มีการดำเนินงานตามนโยบาย โครงการปีทองส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และมีแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาตามแนวทางการประเมินพิซซ่าของโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยการฝึกทำข้อสอบ ในระบบข้อสอบออนไลน์ พิซซ่าสไตล์ ผลงานนักเรียนและรางวัลที่ภาคภูมิใจ กิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพการปลูกเมลอนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดและส่งวิจัยในชั้นเรียนเข้ารับการคัดสรรระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทผลิตภัณฑ์ชิ้นงาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ต่อสู้1ตัว ระดับประถมศึกษา ในการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ สมิลา Thailand International Robotic Game ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านวังอ้ายคง ได้มุ่งมั่นพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ ให้เป็นที่ยอมรับ เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานสากลและผลิตเยาวชนที่มีคุณภาพสืบต่อไป